สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดวร 99ก็จะพา FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา กับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะครับเลขสูตรคำนวณ ที่แล้วมาเพิ่งกับเขา83ตัวกลับนะครับงวดนี้ ให้ต่องวด ให้มาแล้วนะครับงวดวันที่1ธันวาคม67นะครับ เพิ่นให้มาตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอมวลทั้งมวลเกิดนนทิยาแบ่งปันมาให้ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียหายมาได้ในตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ซีแฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณกับเลข เด็กน้อยแฝดนะคะ แนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์งวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับเลขสูตรของอาจารย์ยอดนะคะเพิ่นให้ ล่างพิเศษนี่ให้24กับ58เน้น24นะคะสำหรับฟังนี่เป็นล่างบนนะคะให้วิ่ง8บนล่างกับมา38นะคะ เลข2ตัวเพิ่นให้82 83นะคะ เลขออก38ล่างนะคะ เขา83เขาตกกลับนะคะสำหรับเด็กน้อยแฝดนะคะ เพิ่นก็ให้81 82 83 92นะคะ เลขออก38นะคะ เขาตกกลับคือกันนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้งวดวันที่1ธันวาคม2567นะคะ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ให้มาแล้วนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนุทิยากับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์งวดวันที่1ธันวาคม2567นะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อเป็นยังไงค่ะหมู่บ้านนี้โชคดีบ่
โอ้คืออะไร
คะ
โอ้ ไม่ได้กลับ
ซื้อบ่ได้กลับ
ครับ
คือกันเลยค่ะนนทิยาก็บ่ได้ซื้อว่าสิลงไว้ เวลาเลขออกแล้วคิดว่าถูกไปเบิ่งบินบ่ได้ลงเลย8338เป็นน้ำดวง
ไอ้ลอตเตอรี่ผมซื้อใบหนึ่ง
ค่ะ
583 แต่มัก
ค่ะ
แล้วอีกใบหนึ่งผมซื้อสองใบนะอีกใบหนึ่ง475ตัดมา547ดูดิ
อ๋อเลขกลับกัน เป็นน้ำดวงนะคะซื้อ83ออก38เอาไม่ค่ะพ่อสู้ๆแนวทางของพ่อกับเขา83ของไอ้
ครับ
เด็กน้อยแฝดกับเขา83สงสัยแม่เพิ่นสิถืออยู่ได้เนาะเพิ่นตรงซื้อกลับมันบ่ค่ะพ่อ
ครับเขาได้รัฐบาล5ใบเนาะ
เออดีใจน้ำเพิ่นค่ะ
แล้วก็ ได้อย่างอื่นก็เขาก็ได้หลายอยู่
ค่ะแล้วงวดนี้เพิ่นบอกแล้วบ่ค่ะเด็กน้อยแฝด
ยังเลยครับ
ยังบ่ทันบอกมันบ่ค่ะ
ครับ ตอนนี้พร้อมหรือยังครับ
อ๋อพร้อมแล้วค่ะพ่อ พ่อจะปล่อยต่องวดแล้วมันบ่ค่ะ
ครับ ครับตอนนี้ ผมกดไอ้โทรไอ้ทางไลน์ใหม่ไม่รู้จะได้ กดได้เห็น คนเห็นอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงอยู่ เขาจะใช้ได้หรือมั้ง
ค่ะ
ครับ พร้อมแล้วก็เดี๋ยว ดูข้อมูลครับ
ค่ะ
วิ่งรูปบนห้างครับ
วิ่งรูด บน ห้า
ครับวิ่งล่างรูปล่างสองครับ
วิ่งล่าง สอง
สอง ครับจับคู่750
เดี๋ยวนะคะ
ครับ ครับตัวจับคู่สา75750ครับ
750
ครับ แล้วก็711
711
ครับเน็ตเลยตรงหางเลยครับ
อ๋อเน้นสองหาง
ครับทีนี้ก็ตกกัน456
กัน456
แล้วก็258
258
ครับแล้วก็สองตัวให้ คือบนและล่างทั้งหมดนะครับกลับตัวด้วยก็ดีเหมือนกัน ครับ5011ตัวเน้นเลยครับ
50แล้วก็11
ครับแล้วก็56 58 72ตัวกันครับ ส่วน
56
ครับ
58
558 56 58ตัวกันส่วนล่าง จะเป็น72ตัวเดียวครับ
ล่าง72
ครับให้เม็ดเดียว
อั นนี้ล่างพิเศษมันป่ะค่ะ
ครับล่างพิเศษครับ ตรงนั้นก็ให้ซื้อกำลังกันบนหมดนะครับ ทาง 5011 56 ครับ
อันนี้ล่างพิเศษ อันนี้บนล่าง
ครับสองตัวให้ซื้อบนล่างหมดเลย ครับ
เดี๋ยวนะคะ
ครับครับ
สรุปมาแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์งวดวันที่1 ธันวาคม 2567 ข้างบนนี้ให้วิ่งลูดหาจับคู่เลข3ตัวมี750 711 4 456 258 เน้นที่750กับ711สำหรับเลข2ตัว50 11 56 58เน้นที่50กับ11สามารถไปได้บนล่างสำหรับล่างพิเศษนี่ให้วิ่ง2ให้72หางเดียวนนทิยาลงถึงบ่ค่ะพ่อ
ครับถูกต้องครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางวันนี้ให้ FC โชคดีโชคมากับแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะผมพี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ มันก็ให้บ่หลายโตนะคะให้น้อยๆ แยกบนแยกล่างนะคะ ล่างพิเศษมีหางเดียวนะคะแต่อีกฝั่งหนึ่งนะเป็นบนล่างนะคะสำหรับแนวทางของเพิ่นงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้า83นะคะเข้าทั้งของเด็กน้อยแฝดทั้งของอาจารย์ยอดนะคะผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับอาจารย์ยอดก็โทรมาเด้อค่ะ0981971934เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ add ไลน์ตามเบอร์นะคะ0981971934อยากร่วมทำบุญกับอาจารย์ยอดนะคะค่ะโทรมาคอมเมนต์มานะคะ ทักไลน์มานะคะสรุปแนวทางของอาจารย์ยอด งวดวันที่1ตุลาคม2567เนี่ยนะคะอาจารย์ยอดบุรีรัมย์เพิ่นปล่อยต้องงวดนะคะ สองตัวล่างล่างพิเศษนี่มีเก็ต2หางเดียวนะคะวิ่ง2ล่างนะ สำหรับฟังนี่เนี่ยวิ่งลูดบน5นะคะจับคู่ให้750 711 456 258นะคะเน้นที่750กับ711นะคะสำหรับเลข2ตัว50 11เป็นตัวเน้นตัวกันลงมากลองลงมากก็จะมี56กับ58ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไปบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยากับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์ เลขสูตรคำนวณเข้ามาแล้ว เข้า83ตัวกลับนะครับวันนี้ก็ให้ต่องวด วันที่1ธันวาคม67นะครับ เพิ่งให้มาวิ่งลูดบนหาตัวเดียวนะครับ วิ่งล่าง2นะครับ จับคู่3ตัวเป็น750 711นะครับ456 285นะครับเพื่อกันเน้นในที่750กับ711นะครับสำหรับเลข2ตัวมี50 51 56 58นะครับ เน้นที่50กับ51นะครับ สำหรับล่างพิเศษก็มี72นะครับ ตัวเดียวนะครับ สำหรับเลขบนก็สามารถวิ่งได้บนล่างนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมไทยคลิปนี้ขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ